โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับชมใน All Star Tower Defense นะผม วันนี้ก็จะมาพาทุกคนลงออฟใหม่ครับก็ชื่อออฟว่า Azul Off นะผมก็จะเป็นออฟที่ ระยะเริ่มต้นลด สิบ แต่ว่า damage รวมจะเพิ่ม สิบห้า นะผม ซึ่งไอออฟนี้มันมีตัวหลายตัวที่ เก่งนะผม หลายๆตัวที่เริ่มมาระยะไม่ค่อยดีนะผมแต่ว่าอัปเกรดไประยะมันจะเพิ่มอยู่แล้วก็ฉะนั้นแล้ว อ่าสมมุติว่าครับคุณเล่นตัวระยะ หกสิบ นะผม วางปุ๊บจะเหลือ ห้าสิบสี่ นะผมแต่ว่า damage รวมมันเพิ่ม สิบห้า ถือว่าเยอะที่สุดในเกมนะผมตอนในตอนนี้นะ คำให้นับพวกออฟเฉพาะตัวอย่างพวกนี้นะผมก็ ออฟอันนี้ถือว่าดี มากๆอยู่แล้วออฟหนึ่งนะผม แต่ว่าต้องเป็นตัวที่ไม่มีปัญหาการเล่นระยะนะผม แต่ถ้าคุณเทียบกับออฟลุง ออฟลุง ออฟลุงเป็นออฟที่บวกระยะเริ่มต้น ยี่สิบ นะผม สังเกตดูว่า damage มันเพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม ฉะนั้นออฟนี้ถือว่าเพิ่มเยอะมากๆนะผม ตัวไหนเหมาะผมว่าทุกตัวนะผม ที่อาจจะไม่ได้เล่นระยะนะผม อ่าดูตัวที่บวกระยะเนี่ยอย่าง ห้าสิบเงี้ย เล่นระยะไม่ค่อยเก่ง อันนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงพอระยะลดเยอะ พวก ห้าสิบ ไม่ค่อย ไม่ไม่มันไม่มีปัญหาหรอกระยะลดไปนิดนึง แต่บางตัวก็อาจจะมีจริงนะผม อย่างบางสูตรที่ต้องเล่นระยะครอบมุมอะไรพวกนี้ หาลูฟี่อะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะระยะมันลดทีเดียวนะผมแต่แลกกับ damage ที่ได้เยอะแล้วมันคุ้มนะผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเบิกไม่นานนี่ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไร เรามาพูดถึงตัวที่จะใช้ลงกันนะผมก็ ผมบังคับว่าต้องมีจอห์นนี่แล้วนะผมไม่มีตัวทดแทนจริงๆตัวนี้ เป็นตัวเดียวที่ damage พอต้นเกมนะผมจนถึงจบเกม มันพอนะผม มันเลยทำให้เขาเอา Sijin Raid เป็นด่าน EX ให้ลงออฟกันนะผม ก็ถ้าไม่มีตัวนี้ก็เล่นไม่ไหวหรอกผมเชื่อผม ผมลองแอตตาไอเซนละไม่ work มัน damage ไม่ถึง โอเค ตัวที่สองเอมิเลียนะผมผมว่าตัวนี้หาง่าย หลายๆคนน่าจะมีกันแล้วล่ะ ผมเลยจะไม่เอาตัวอื่นมาแทนละ จริงๆมันอาจจะมีตัวน้ำที่เป็น damage ธาตุอื่นๆเช่น ไอ้นี่ได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน ช่างมัน ไอ้พวกตัว damage ธาตุที่กด ฮารุอาจจะได้ คือเอมิเลียมีหน้าที่ burst กด skill พวกกวาดไอ้พวก elemental กวาดให้หมดนะผม ก็หน้าที่หลักๆจะมันจะมีแค่นั้น อ่าตัวนี้อาจจะได้อาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะนะเพราะว่าตัวนี้ damage มันไม่ได้แรงมาก ผมไม่ลองแล้วกันเพราะผมคิดว่ามันไม่มันไม่พอ damage มันน้อยไปนะผม คือเอมิเลียเขาปรับใหม่ skill มันเป็น skill กดปุ๊บ ระเบิด map แล้วก็หยุดเวลาด้วยนะ มันเลยดีมากนะผมถ้าใครมีนะผม ผมว่าหลายๆคนน่าจะมีแหละเพราะว่าเอมิเลียมันทำไม่ยากนะผม มันไม่ใช่ธาตุน้ำแล้วนี่หว่า ตัวสามดาวเนอะ คือตัวมันปัญหาคือเอมิเลียสามดาวมันโวขึ้นหกดาวไม่ได้นะ ค่อนข้างแปลก ปกติมันทำได้นะแต่ตัวนี้ทำไม่ได้ น่าจะมีกันอยู่แหละเอมิเลียหกดาวอะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเนอะ มันมีตัวทดแทนอยู่ อาจจะมีตัวตัวอื่นที่ทำได้เหมือนกันก็ไม่รู้อาจจะมีไหม มีแหละ พวกตัวตีธาตุอะไรก็ได้งี้ดีกว่า ขอให้มันแรงพอ ตีเอเลมเท่าได้โอเคละ คูลเลอร์ก็อาจจะ ไม่พอมั้ง damage ยิบ เป็นล้านอะ โอเคก็ตามนั้นนะ รีฟ้าไม่ต้องมีก็ได้นะผมแค่เอามาเท่ๆเฉยๆรีฟ้ามา buff เท่ๆ พิซซ่าเกิร์ลตัวนี้ต้องมีแล้วนะผมเป็นตัวโค้ดแจกฟรีหลายๆคนน่าจะได้กันแล้ว ใครยังไม่กดรีบไปกดนะผมโค้ดอยู่ใต้คลิปนี้ก็มีนะผมผมน่าจะแปะทุกคลิปที่เป็นของอัปเดตนี้ จนกว่าอัปเดตโค้ดมันจะหมดอายุก็ ใครที่ยังไม่กดรีบกดนะผมตัวนี้แม่งโกงจริง ถ้ามันโค้ดหมดอายุพวกผมไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะหาตัวนี้จากไหนนะผม อ่า slow เดี๋ยวขอคุยเรื่อง slow ก่อน slow ควรเป็น ตัวนี้นะผม ไอ โมจิ ทาราคุริ ทาราคุริอะไรชื่ออะไรจำชื่อไม่ค่อยได้ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นานละปกติมันจะใช้หนวดดำใช่ไหม แต่ว่าตัวตอนนี้ผมต้องเล่นเป็นโมจินะผม เพราะว่ามันมี slow air อ่าใครไม่มี slow air อ่าใครมีไอ ชื่อ ชอบลืมชื่อไอตัวนี้ อ่าท่านท่านสมาชิกอะเออ ท่านสมาชิกชมรมอะเออตัวนั้นตัวได้เหมือนกัน slow สแบ็ก slow แต่ว่าควร slow air ให้ได้ด้วยนะ ถ้า slow air ได้ก็โอเคผ่านใครไม่มีก็ใช้ตัว slow air ตัวอื่นนะผม มันน่าจะมีตัว slow air อีกตัวอื่นอยู่ลองหาหามาได้เนอะ โอเค แล้วก็ ไอ แน่นอน ไอ ผมเอา Speed Wagon ออกเพราะว่าจริงๆเอามาแทนตัวนี้ได้แต่ ทำไมวะ ตังมันเหลือเฟือนะผมแต่ว่ามันจะมีปัญหาแค่ช่วงต้นเกมนะผม โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมเราไปลุยกันเลยนะผม อะไร โอเค ซิจินเลดเลื่อนลงมาหน่อย มันอยู่ลึก ไป let's go อ่ามีตัวไอตัวนี้อยู่บนหัวด้วย โอเคพอเข้ามาปุ๊บก็ให้วางฟาร์มนะผม กด อี เอ็กซ์ ด้วย เราจะเล่นข้างหลังก่อนแล้วค่อยว่าไปขยับไปเล่นข้างหน้านะ อ่าทีนี้ก็รอก่อน แล้วก็เปิด auto skip ด้วย ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะผม แล้วก็ไอเดี๋ยวจะวาง วางมุมเฉพาะเลยนะผม เดี๋ยวผมจะพาวางนะผมไอ แต่ก็รอก่อน มาไอวางประมาณมุมนี้นะผม แล้วก็ควรมีอัพระยะนะผมจะได้เล็งง่ายๆนะผม เพราะว่าเราจะต้องวางจอห์นนี่ครั้งหลังแล้วก็หน้านะผม แต่ว่ามันวางได้แค่ตัวเดียว ฉะนั้นเราต้องขายวาง เดี๋ยวเราเล่นข้างหลังก่อน ช่วงนี้ก็อัพไอไปก่อน แล้วก็อัพฟาร์มไปตามระเบียบ กด skip แบบ manual เอาแล้วกัน ผมขี้เกียจปรับ auto ตอนนี้ เดี๋ยวกดไม่ทัน โอเค ประมาณนี้ก็เตรียมเล็งระยะแล้วก็วางประมาณนี้ กดอัปเกรดซะ ให้มันเป็น Full เอ โอ อี แล้วก็เอา Full เอ โอ อี ไป ใครไม่มีเอมิเลียตรงนี้จะยากหน่อยนะผม เพราะว่าเราจะเคลียร์พวกตัวอย่างนี้ไม่ลำบากนะ พวก Elemental นะผม เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งค่อยกดนิวเคลียร์นะผม อ่ะ กดอะไรก็ได้ เพราะมันใกล้ฐานละ เนี่ย เพราะมันกดทีเดียวไอ้พวก Elemental หายหมดนะผม ไม่งั้นคุณต้องไปหาพวกตัวตีธาตุ พวกไอ้เวิร์มเจียอะไรพวกนี้มาช่วยตีนะผม เพราะฉะนั้นมันจะเหนื่อยกว่านะผม โอเค วางประมาณนี้นะผมสำหรับจอห์นนี่นะผม จอห์นนี่ให้อัพถึงขั้นนี้ เดี๋ยวรออัพเกรดไอเอออัพอัพไอก่อนก็ได้ รออัพพิซซ่าให้มันถึงขั้น แปดหมื่นห้าพัน พออัพขั้นนี้เสร็จก็ไม่ต้องอัพแล้วนะสำหรับตัวนี้ เราไปอัพตัวอื่นเลย มาอัพเสร็จปุ๊บก็อัพไอถึงระดับหนึ่งเลย แล้วก็เริ่มเริ่มสแปมพวกเอบิเดียได้ละ เอบิเดียก็ช่วยตี เอบิเดียมันก็มี damage แรงนะครับเล่นไป อัพไอก่อน เน้นอัพไอก่อนแล้วค่อยลงเอมิเลียนะตอนเนี้ย เอมิเลียมันเป็น skill ที่มี cooldown global นะผม ฉะนั้นแล้วกดบ่อยไม่ได้ ฉะนั้นเราจะกดอีกทีคือตอน wave สุดท้ายนะผม ให้เก็บไว้ก่อน ถ้า skill มันออกก่อนนะ อย่าไปเผลอปรับ auto นะ ระวังด้วย บางบางคนเขาก็เผลอปรับระวังด้วย แล้วก็ให้เริ่ม slow ไว้ละ สแปมโมจิ คาตาคุริอะไรก็ว่าไปเนาะนี่เห็นไหมมันมีพวกตัวแอร์นะผม ฉะนั้นเราควรมี slow air เป็นอย่างยิ่ง ควรมีเป็นอย่างยิ่งนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร slow อะไรก็ได้นะผม ขอแค่คุณไม่ทำให้ตัวแอร์มันขึ้นสิบห้าตายปั๊บจริงๆจอห์นนี่มันตีไฮบริดนะไม่ต้องกลัวหรอกตัวแอร์แต่ slow มีมีมีดีกว่าไม่ดีเอางี้ดีกว่า ผมไม่รู้จะพูดทำไมกัน เออ คนดูงงหมดแล้วเนี่ย ไปสแปมเอมิเลียไป เอมิเลียมันก็ตีไอ้พวกอันนี้ไม่เข้าแหละ Elemental แต่ไปปาปาไปก่อน จอนนี่อัพขั้นนี้เลยแล้วก็ปรับให้มันเป็นลาสนะผมจะได้ตีพวกที่อยู่ ข้างหน้าไอ้ข้างหลังดิ มันจะได้ไปตีไอ้พวก Elemental เสียเวลา เวสสิบห้าแล้วผมยังไม่ได้วางไอ้นี่เลย รีฟ้านะผม รีฟ้าจริงๆไม่ต้องเอามาก็ได้นะผมพูดเลย แต่อย่าเพิ่งกด skill นุก จอนนี่ก็ตีไป cooldown ใกล้เสร็จแล้วรอแป๊บนึง จริงๆรีฟ้าเรากด ตอนที่จะตีบอสก็ได้ เพราะจอนนี่มัน damage ถึงอยู่แล้ว ได้ buff จากไอคือมันก็เหลือเฟือแล้ว เพราะผมก็ ต้องปิด กดไปเลยก็ได้ อ่าคุมคุมจอนนี่ไปตีบอสซะ นี่มาไล่ตีพวกนี้ อ่ารอ buff หมด เข้า buff จอนนี่หมดให้กดรีฟ้าเอามาตีแทนนะผม ตอนนี้ผมให้มันตีบอสนะผม พยายามอย่าให้มันไปตีไอ elemental นะผมมันตีไม่เข้าไอพวก elemental เราไม่ต้องไปตีก็ได้นะปล่อยกันเลย อ่าเรากดเห็นไหมเรากดเพิ่มไม่ได้ มาเดี๋ยวเราจะเอารีฟ้ามา buff แทนนะผมตอนนี้ max unit ขายสักตัวหนึ่ง ขายมีเดียตัวหนึ่งไป อ่ารีฟ้ากด buff ทีหนึ่ง แล้วก็ control จอห์นนี่หรือให้มันตีก่อนก็ได้ แล้วแต่คนชอบจริงๆก็ผ่านแล้วล่ะค่าเล่นถึงตรงนี้แล้ว ขายพวกตัวที่ไม่ได้ใช้ออกจะได้วางรีฟ้าเพิ่มอีกตัวนึง อ่า buff วนไป มันก็ไม่เชิง buff วนอ่ะ อ่าอย่าลืมนะให้ ให้เล็งพวกตัว ปรับ ปรับเป็น ลาด ปรับไป คุมตัวมา เราไปตีพวกตัวนี้ พวกน่ารำคาญเดินช้าได้ ตีมันตายเรียบร้อย โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรละแค่นี้แหละ ถ้ามีจอห์นนี่ด่านนี้มันจะ easy นะผมง่ายๆเลยเรียบร้อย อ่าเหลือนี้ตรงนี้นิดนึง ตีไป โอเคเรียบร้อยแล้วครบ ได้อาซูออฟนะผม เดี๋ยวจะมาบอกว่าออฟนี่เก่งไหม ไปดูกัน ออฟที่เราได้มาจะเป็นออฟอาซูออฟนะผมแต่ว่าออฟเนี้ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ระยะมันลบสิบนะผมในบางตัวเราอาจจะไม่อยากให้ระยะมันลบนะผมเพราะว่าระยะบางตัวมันน้อยอยู่แล้วนะผม แต่ว่าหลายๆตัวใน meta นี้นะผม มันเริ่มมาระยะมันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะผม มันสมมุติว่าเริ่มห้าสิบลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสี่สิบห้าก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะผม แล้วก็ออฟนี้เป็นออฟที่บวก damage เยอะที่สุดนะผม โดยโดยเฉพาะ damage รวมนะ เยอะกว่าออฟลุงอีกนะทำเล่นไป โอเคก็คิดยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผมเดี๋ยวกลับไปทำ Noob to Pro ต่อละ